เด็กข้างไข่เหรอ พี่ชูยี่ รอผมด้วย ใครเป็นเด็กข้างไข่ของนาย นี่ นายไม่ควรอารมณ์เสียง่ายๆสิ ชูจงเฟย หน้าของนายตอนโกรธตลกจัง ขอฉันถ่ายรูปเก็บไว้หน่อย ชูยี่ อย่ามาบังคับให้ฉันโกรธดีกว่า ใจเย็นก่อน ปู่ของเราก็อยู่ที่นี่นะ กัดลิ้นของนายก่อนแซวคนอื่น ฉันจะไม่เถียงกับคนโง่ ถึงอย่างไร ตำแหน่งประมุขตระกูลชูจะเป็นของฉันอย่างแน่นอน นายไม่มีโอกาสแย่งไปจากฉัน นายพูดเหมือนฉันต้องการตำแหน่งประมุขจริงๆ แย่หน่อยนะ พี่ยี่ มาตรฐานของพี่สูงจัง แม้แต่ตำแหน่งประมุขตระกูลก็ไม่สามารถทำให้พี่ประทับใจ ความใฝ่ฝันของฉันไม่ใช่การเป็นผู้สืบทอดตระกูลชู ไปกันเถอะ งานเลี้ยงอาหารเย็นใกล้จะเริ่มแล้ว ถึงอย่างไร ครั้งหนึ่งฉันก็เคยเป็นราชานรกในโลกผู้เป็นอมตะ ฉันจะมากังวลด้วยชื่อเสียงทั้งโลกนี้ได้ยังไง เร็วๆเข้า ทุกคนเชิญนั่ง ทำตัวตามสบาย เสี่ยวมา ในตอนที่ปู่มา อย่าลืมสร้างความประทับใจที่ดีล่ะ
จงกู่ สุขภาพของปู่นายเมื่อเร็วๆนี้ดีขึ้นไหม
ต้องขอบคุณยาปาฏิหาริย์ของเธอ ปู่เลยมีชีวิตอยู่ได้อีก 2-3 ปี เธอเป็นผู้ช่วยชีวิตตระกูลชูจริงๆ
นั่นดีเลย ฉันไม่รู้ว่าเมื่อไหร่คนที่ขายยาให้ฉันจะมาเก็บหนี้
โย่ ชูยี่มาแล้ว
คนคนนั้น เขามาทำอะไรที่นี่
วิธีการสมัครสมาชิกบนสมาร์ทโฟน ให้เปิดไปที่เว็บเบราว์เซอร์ แล้วกดไปที่จุดไข่ปลาที่มี 3 จุด จากนั้นเลือกเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อป แล้วเข้าไปที่ YouTube ค้นหาช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิก หรือเข้าไปที่คลิปใดก็ได้ของช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิกเช่นกัน ขอบคุณที่เป็นกำลังใจและสนับสนุนช่องของเราครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ